มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พิษณุโลก ก่อตั้งเมื่อวันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2496 ในนาม โรงเรียนเกษตรกรรมพิษณุโลก พุทธศักราช 2518 มีพระราชบัญญัติเป็นวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษา วิทยาลัยเกษตรกรรมพิษณุโลก วันที่ 15 กันยายน พุทธศักราช 2531 ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานนามใหม่ว่า สถาบันเทคโนโลยีราชมงคล วิทยาเขตพิษณุโลก วันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2548 ได้รับการสถาปนาขึ้นตามพระราชบัญญัติ เป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ซึ่งประกอบด้วยส่วนราชการที่รวมกันจัดตั้งเป็นมหาวิทยาลัยจำนวน 6 แห่ง ได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา ตั้งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ และหน่วยงานจัดการศึกษาในพื้นที่เขตภาคเหนืออีก 5 แห่ง ได้แก่ พื้นที่เชียงราย พื้นที่ลำปาง พื้นที่น่าน พื้นที่ตาก และพื้นที่พิษณุโลก มหาวิทยาลัยมุ่งเน้นการผลิตบัณฑิต นักปฏิบัติที่บูรณาการระหว่างศาสตร์ภายใต้การนำเทคโนโลยี นวัตกรรม และชุมชนเป็นฐาน และเชื่อมโยงกับศาสตร์แห่งพระราชา เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน จัดการเรียนการสอนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง โดยรับผู้สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือเทียบเท่า ระดับปริญญาตรี รับผู้สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ประกาศนียบัตรวิชาชีพ และผู้สำเร็จการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือเทียบเท่า เปิดการสอน 3 คณะได้แก่ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร เป็นคณะชั้นนำในการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ เข้าสู่ระบบการเกษตร บนพื้นฐานวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม สร้างความรู้จากประสบการณ์ เชี่ยวชาญวิชาชีพ เชิดชูคุณธรรม นำความรู้สู่ชุมชน จัดการเรียนการสอนจำนวน 9 หลักสูตร พืชศาสตร์ เปิดสอนหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต เกษตรศาสตร์ วิชาเอกพืชศาสตร์ สัตวศาสตร์ เปิดสอนหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต เกษตรศาสตร์ วิชาเอกสัตวศาสตร์ ประมง เปิดสอนหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต เกษตรศาสตร์ วิชาเอกประมง เทคโนโลยีเครื่องจักรกลเกษตร เปิดสอนหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เครื่องจักรกลเกษตร เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต เครื่องจักรกลเกษตร เทคโนโลยีสารสนเทศ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต เทคโนโลยีสารสนเทศ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหาร คณะบริหารธุรกิจและศิลปศาสตร์ มุ่งผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ มีคุณธรรม เชี่ยวชาญเทคโนโลยี ขับเคลื่อนพลังประชาคม สู่มาตรฐานสากล พัฒนาระบบการบริหารงานให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้มีความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงด้านเศรษฐกิจและสังคม จัดการเรียนการสอนจำนวน 5 หลักสูตร การจัดการ เปิดสอนหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรี บริหารธุรกิจบัณฑิต บริหารธุรกิจ การจัดการธุรกิจ การตลาด เปิดสอนหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล เปิดสอนหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ศิลปศาสตร์บัณฑิต ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสากล คณะวิศวกรรมศาสตร์ จัดการเรียนการสอนจำนวน 4 หลักสูตร มุ่งสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติที่มีความเชี่ยวชาญเทคโนโลยี มีคุณธรรมจริยธรรม วิจัยและพัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อสังคม สู่สากล มุ่งเน้นผลิตบัณฑิต ในสาขาวิชาชีพครูช่างอุตสาหกรรม ตามมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพ มาตรฐานการปฏิบัติงาน หรือจรรยาบรรณของวิชาชีพ คุรุสภา ภายใต้ความร่วมมือของสถาบันอาชีวศึกษา เครือข่ายทั้งในเขตภาคเหนือ และภูมิภาคอื่น ๆ ภายในประเทศ ช่างยนต์ เปิดสอนหลักสูตรระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิศวกรรมไฟฟ้า เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต วิศวกรรมไฟฟ้า วิศวกรรมเครื่องกล เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต วิศวกรรมเครื่องกล วิศวกรรมอุตสาหการ เปิดสอนหลักสูตรระดับปริญญาตรี ครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต วิศวกรรมอุตสาหการ มหาวิทยาลัย ภาคภูมิใจที่ได้ผลิตและสรรสร้างบัณฑิตที่มีคุณภาพสู่สังคม เป็นที่ยอมรับของสถานประกอบการ ทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ที่เชื่อมั่นในคุณภาพและความสามารถ ของบัณฑิตมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา พิษณุโลก มหาวิทยาลัยเป็นผู้นำด้านการผลิตบัณฑิตนักปฏิบัติ ที่มีการบูรณาการระหว่างศาสตร์ โดยใช้นวัตกรรม เทคโนโลยี และชุมชนเป็นฐาน ตลอดห่วงโซ่อุปทานด้านการเกษตรปลอดภัย ภายใต้ศาสตร์แห่งพระราชา สร้างสรรค์งานวิจัยเชิงนวัตกรรมเทคโนโลยี ที่มีการบูรณาการระหว่างศาสตร์นำไปใช้ประโยชน์กับชุมชน หรือสร้างองค์ความรู้ใหม่ และเป็นงานวิจัยที่มีการตีพิมพ์ระดับชาติและนานาชาติ ให้บริการวิชาการที่มุ่งเน้นการถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ที่สอดคล้องกับบริบทมหาวิทยาลัย ด้านวิชาชีพและเทคโนโลยี และตอบสนองความต้องการของท้องถิ่น ชุมชน และสังคม มหาวิทยาลัย สนับสนุนส่งเสริมให้นักศึกษา มีความรู้ มีคุณธรรม จริยธรรม มีความสามารถในการเรียนรู้ และพัฒนาตนเอง เมื่อสำเร็จการศึกษา สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ เพื่อการดำรงชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ราชมงคลสร้างคนสู้งาน เชี่ยวชาญเทคโนโลยี